สวัสดีครับ วันนี้นะครับหมอรัสภูมินะครับอยู่ที่รัสภูมิ Medical Center หรือว่ารัสภูมิคลินิกเฉพาะทางผิวหนังสาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับหลังกับห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับวันนี้นะก็อยู่กับ
ชื่อแบทนะคะ
วันนี้กังวลปัญหาอะไรเอ่ย
ใต้ตาค่ะ กรอบหน้าด้วย
เห็นชัดก็คือ 1 ใต้ตาหน้าดูแบนนะครับแล้วก็ช่วงแก้มที่ดูคล้อยลงมา แล้วก็มีร่องแก้มด้วยนะจะทำปรับพยุงยกหน้าด้วยเทคนิค Triangular Facelift นะ Triangular Facelift ก็คือเปรียบเทียบเสมือนกับว่าผ้าตัวนี้ที่มันห้อย เป็นม้วนเราจะทำการดึงขึ้นแล้วก็คลี่ลงมานะครับหน้าจะดูยกขึ้น โดยจะทำหน้าหนึ่งข้างให้ดูก่อนนะครับ เทียบกับอีกข้างหนึ่งนะครับ ดูว่าผลเป็นอย่างไร ตอนนี้นะฮะเราจะทำการยกพยุงช่วงหนึ่งของใบหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังจากทำไปหนึ่งข้างแล้วเนี่ยเทียบกับอีกข้างหนึ่งแล้วที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเป็นอย่างไร จะเห็นไหมว่าหน้าฝั่งนี้ดูยกขึ้นเลยทันทีนะฮะเทียบกับฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ใต้ตาดูสดชื่นขึ้น เทียบกับข้างนี้ที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ร่องแก้มดูตื้นขึ้นนะครับ มุมปากดูยกขึ้นด้วยนะครับ แก้มที่ดูห้อยๆตรงนี้ลองสังเกตกับข้างนี้ที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ข้างนี้ยังคงตกหย่อนอยู่ นะครับ นี่คือผลเห็นทันทีหน้ายกขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเราหันด้านข้างนะครับเห็นว่าตรงกรอบหน้าไม่ชัด มาดูฝั่งนี้นะครับ กรอบหน้าจะดูเป็นกรอบหน้าชัดขึ้นเลย นะครับ เทียบแตกต่างกันนะครับ คิ้วข้างนี้จะดูเปิดขึ้นด้วยครับ ทันทีข้างนี้ที่ยังหย่อนอยู่ทั้งหน้าเลยนะครับ เทคนิค Triangular Facelift ก่อนจะทำการฉีดเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของหน้าบางส่วนไม่ได้รูปไม่ได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็ใต้ตาดูโหลลึก แล้วแก้มช่วงที่ดูห้อยลง หลังทำเสร็จจะเห็นว่าใต้ตาดูดีขึ้นสดชื่นขึ้นนะครับ ใบหน้าดูยกขึ้น แก้มที่ดูห้อยลงดูยกขึ้นเลยทันทีนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะดีขึ้นกว่านี้อีกและระยะยาวจะช่วยเรื่องของการป้องกันหน้าตกหย่อนตามวันและเวลาในอนาคตด้วยครับ